สวัสดีครับ TK Park Yala ครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้สามารถยืมหนังสือได้ไหมคะ
ได้ครับ TK Park Yala นะครับมีบริการ Book ถึงบ้าน บริการจัดส่งภายในเขตเทศบาลนครยะลานะครับ โดยเป็นบริการพิเศษสำหรับสมาชิก TK Park Yala นะครับ ส่งถึงบ้านฟรีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 18 พฤษภาคม 64 นะครับ หรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ จะส่งรอบบ่ายเวลา 15 นาฬิกานะครับ เพียงแจ้งชื่อหนังสือที่ต้องการยืม พร้อมชื่อสมาชิก รหัสบัตรสมาชิก เบอร์โทรศัพท์ และก็ที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
อยากได้หนังสือเกี่ยวกับการขายออนไลน์อะค่ะ ช่วงนี้หน้าร้านเงียบมากเลย ยิ่งช่วงโควิดนะคะ เงียบมากเลย พอจะมีหนังสือการขายออนไลน์แนะนำไหมคะ
มีครับหนังสือขายของออนไลน์ที่น่าสนใจขอแนะนำ4เล่มด้วยกันนะครับ หนังสือเล่มแรกนะครับเป็นหนังสือใช้ Facebook ถูกวิธียอดขายดีขึ้น 100 เท่า เขียนโดยมันทิตาจินดาเจ้าของแฟนเพจ Digital Tips นะครับในเลขหมู่ 658.87 นะครับ มือใหม่ต้องรู้มืออาชีพต้องไม่พลาดรู้ทันและเข้าใจแก่น Facebook แบบ 360 องศานะครับอ่านง่ายใช้ได้จริงนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เป็นฉบับปรับปรุงใหม่ล่าสุด 2020 จากหนังสือ bestseller ยอดขายอันดับหนึ่งในหมวดบริหารยาวนานกว่า 1 ปี เมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้นะครับทำให้เข้าใจที่มาที่ไปเข้าใจหลักการตลอดจนวิธีคิดของ Facebook ทั้งนี้ก็เพราะความเข้าใจที่ถูกต้องจะนำไปสู่การลงมือทำอย่างถูกต้องและไม่ว่าเครื่องมือต่างๆจะเปลี่ยนไปอย่างไรหลักการตรงนี้ก็ยังคงอยู่เสมอเราเรียกสิ่งนี้ว่าแก่นของวิชา Facebook นั่นเองครับ เล่มที่2นะครับเป็นหนังสือเรื่องสูตรลับขายดีใน Lazada Shopee เขียนโดยทันธีราอภิกุลวราสิทธิ์นะครับในเลขหมู่ 658.87 นะครับ หนังสือเรื่องนี้ได้รวบรวมกลยุทธ์พร้อมเทคนิคต่างๆจากร้านขายดีทั้งใน Shopee และ Lazada เป็นสูตรสำเร็จรูปให้ผู้อ่านนำไปใช้ได้ทันทีหากเป็นผู้ค้ามือใหม่ที่กำลังสนใจขายสินค้าออนไลน์บน Lazada และ Shopee นี่คือหนังสือที่คุณไม่ควรพลาดกันเลยนะครับมาถึงเล่มที่ 3 นั่นแหละครับกับหนังสือเรื่องนำเข้าส่งออกออนไลน์ Alibaba ฉบับ Dropship OEM Pre-order เขียนโดยทันธีราอภิกุลวราสิทธิ์นะครับในเลขหมู่ 658.87 นะครับหนังสือเล่มนี้ก็ได้อธิบายรายละเอียดถึงวิธีการใช้งาน alibaba.com รวมทั้งเว็บอื่นๆในเครือไม่ว่าจะเป็น aliexpress.com เถาเปา .com 1688.com และ tmail.com นะครับ และวิธีการซื้อมาขายไปแบบ Dropship และ Pre-order รวมถึงการสร้างแบรนด์สินค้าผ่าน OEM นะครับ เพื่อส่งออกทั่วโลก พร้อม case study ตัวอย่างการสร้างธุรกิจจาก Alibaba และไอเดียสินค้าทำกำไรนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับเป็นหนังสือเรื่องทำธุรกิจเพิ่มยอดขายและโปรโมทแบรนด์ด้วย Line Official Account นะครับ เขียนโดยกองบกปิยนาถนาคสงฆ์กองบกอมรินทร์เพชรกุล กองบกมณีนุชสมานหมู่ในเลขหมู่ 658.87 นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดดีแต่การใช้งานพร้อมเทคนิคที่จะช่วยให้ยอดขายคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ เป็นการรู้จักการใช้งานแอป Line Official Account บนสมาร์ทโฟน และ Line Official Account Manager บนเครื่องคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่การสมัครใช้บริการจัดการหน้าร้านติดต่อสื่อสารกับผู้ติดตาม ตั้งค่าการทำงาน สร้างโปรโมชั่นด้วยการสร้างบัตรสะสมแต้ม คูปองส่วนลดและการสร้างแบบสอบถามและ List Message นะครับ ไปจนถึงการใช้งานแอปเสริมต่างๆ ในตระกูล Line ถือได้ว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือที่อัปเดตล่าสุดมากเลยนะครับ
น่าสนใจทั้งสี่เล่มเลยนะคะ งั้นขอยืมทั้งสี่เล่มเลยละกันค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สวัสดีครับ มาส่งหนังสือครับ ส่งหนังสือนะครับ
ค่ะ
คุณโมนิก้าคาริมปุนะครับ
ค่ะ
ยืมหนังสือสี่เล่มนะครับ อันนี้ครับสี่เล่มครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรบกวนเซ็นชื่อรับหนังสือหน่อยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ครับ
เซ็นตรงไหนเซ็นตรงไหนอ๋อค่ะ
สี่ช่องเลยครับ
สี่ช่องเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ คือวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับหน้าบ้านนะครับ ในวันที่ 9 พฤษภานะครับ
ค่ะ
หรือถ้าสะดวกเดินทางก็สามารถที่จะไปคืนได้ที่กล่องหน้า TK Park Yala นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับสมาชิก TK Park Yala ที่ต้องการยืมหนังสือ สามารถใช้บริการบุ๊กถึงบ้านผ่านช่องทางนี้ได้เลยครับ